นางเป็นผู้หญิงวัยเก้าขวบนะคะ ที่ มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็สดชื่น แล้วก็อารมณ์ดีนะคะ แต่ว่านางจะค่อนข้างห่วงห่วงแฟนสักนิดนึง กระต่ายเนี่ยถ้าประมาณ เก้าขวบเนี่ย คืออายุเยอะมากแล้วนะคะ เริ่มเริ่มแก่แล้วก็ทั่วๆไปบางบางตัวก็จะเป็นโรคนู่นนี่นั่น แต่หมูหวานเนี่ยนางไม่เป็นอะไรเลย เนื่องจากว่านางมีความสุขนะคะ ได้การกับการได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักนะคะ คือ ลาเต้นะคะ นางฟันยาวนะนางก็กินได้ นางไม่เคยที่จะแบบว่ามีอุปสรรคในการกินเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่า ขำแม่อ้อมจะขำว่าเวลานางหลับนางจะกรน คือเหมือนกับคนแก่ที่อายุเยอะแล้วค่ะ จะกรนนางจะกรนกรนดังมาก ทุกครั้งแม่อ้อมก็จะได้ยินเสียงกรนของนางนะ จริงๆแล้วอ่ะ ทีนี้แม่อ้อมก็ไม่ไม่ได้ถ่ายสักสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวแม่บ่ายๆเดี๋ยวแม่อ้อมจะลองถ่ายดูนะคะ แล้วก็ทุกคนลองฟังเสียงหมูหวานกรนดู คือ คือพออายุเริ่มเยอะแล้วอ่ะ ก็ก็อาจจะแบบเวลาหลับก็จะมีเสียงกรนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่นางเป็นกระต่ายที่แข็งแรงมาก อันนี้แม่อ้อมมาลดน้ำหนักนางนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ากระต่ายหรือกระต่ายเนี่ยถ้าอ้วนมากๆมันจะไม่ดี มันจะทำให้สุขภาพเขาไม่ดี แต่ถ้ากระต่ายอ้วนแม่อ้อมลดน้ำหนักหมดเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยแม่อ้อมจะให้กระต่ายกินแต่สามมื้อ ความที่เหมือนกับคุณแม่รังแกฉันนะรักลูกกลัวลูกจะผอม เมื่อก่อนลูกแม่อ้อมจะอ้วนทุกตัวค่ะ ตัวที่แม่อ้อมเลี้ยงน้ำชาก็จะประมาณสามโลหกซึ่งค่อนข้างตัวใหญ่ พอสมควรเนี่ยเป็นเป็นกระต่ายไทยที่ตัวใหญ่สามโลหกถึงสามโลแปด ส่วนลาเต้เนี่ยน้ำหนักเมื่อก่อนเนี่ยคือสองโลหนึ่ง สองโลสอง และนี่แม่อ้อมลดลงมาให้เหลือประมาณโลหกโลเจ็ดลาเต้นี่ประมาณโลโลเจ็ดนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเขาลดลงแม่อ้อมให้กินอาหารน้อยลงคือจากสามมื้อเป็นสองมื้อ เมื่อก่อนนี่แม่อ้อมจะให้เช้าเย็นแล้วก็กลางคืนก่อนนอน ทุกตัวเลยค่ะ ลูกก็จะอ้วน แล้วก็หาหมอบ่อยมาก ก็เดี๋ยวเป็นนู่นนี่นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้แม่อ้อมก็เลยลดการกินของลูกลง ให้เหลือแค่สองมื้อคือเช้ากับเย็น แล้วก็ให้อาหารในปริมาณที่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะแบบโอ้โห ให้ลูกกินแบบเยอะมาก ลูกก็อ้วนไปสิคะ ถามว่าน่ารักไหมน่ารักค่ะ แต่ก็ เดี๋ยวท้องอืดมั่งเดี๋ยวอืดเละมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็เลยเอ่อปรับพฤติกรรมการให้อาหารลูกลงนะคะ นางเป็นกระต่ายที่น่าสงสารอย่างที่แม่อ้อมเคยเล่าไปแล้วว่านางเป็นกระต่ายที่ถูกคนเลี้ยงไม่ดี คนเลี้ยงคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นางกินแต่ผักสด คือผิดผิดเอ่อให้อาหารผิด คนที่สองก็ให้กินแต่อาหารเม็ดราคาถูกไม่ให้กินหญ้านะคะ ส่วนฟันเนี่ยหมูหวานเนี่ยที่เป็นแบบนี้ หมอบอกว่าน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ แต่อะไรนั้นแม่อ้อมไม่รู้ เพราะแม่อ้อมเจอเขาก็ฟันยาวแล้ว แล้วก็แม่อ้อมก็เอาเขามาเลี้ยงได้ห้าปีแล้ว ก็เข้าก็ประมาณเก้าปี แต่นางแข็งแรงมากค่ะแม่อ้อมยอมรับเลยว่าแม่อ้อมเอ่อหมูหวานเนี่ยแม่อ้อมจะเสียค่าตัดฟันให้นางทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนนางต้องตัดบางทีแม่อ้อมต้องตัดหัวตัดท้ายก็หมายหัวเดือนท้ายเดือนแต่ตอนนี้แม่อ้อมตัดก็แล้วแต่ดูเอานะคะ ก็นางก็ ไม่เคยมีปัญหาด้านอื่นตอนที่แม่อ้อมพานางไปทำหมันเนี่ยก็มันลูกมันลูกนางเริ่มโตแล้วเพราะไปทำหมันตอนหกขวบ มาอยู่กับแม่อ้อมได้ปีกว่าแม่อ้อมก็พาไปทำหมันก็ตอนช่วงทำหมันก็จะเสียตังค์กับนางเยอะมากแต่ แต่ว่าเวลาอื่นคือจะไม่เสียเลยเพราะว่านางเป็นกระต่ายที่แข็งแรงมากยีนนางดีนะคะ เลี้ยงกระต่ายยากไหมไม่ยากนะคะเอาแม่อ้อมว่าเลี้ยงกระต่ายง่ายกว่าเลี้ยงแมวเยอะ เพราะว่ารายละเอียดของกระต่ายเนี่ยกระต่ายจะมีโรคเดียวที่แบบ อันตรายก็คือโรคท้องอืดนะคะแต่แมวเนี่ยโรคเยอะมากเอาจริงๆพอมาฟังรายละเอียดเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนี่เรารู้โอ้โหกระต่ายนี่แบบ เป็นน้อยมากแค่เรื่องท้องอืดอย่างเดียวกับเรื่องตับบิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ระวัง ให้ระวังเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่ระวังก็คือเราก็มียาอ่ะมียาติดไว้เหมือนกับที่แฟนต้าเป็นและกระต่ายก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกตัวนะคะต่อให้กระต่ายเนี่ยเป็นกระต่ายจรหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีโรคอะไรที่มันมากมายนอกจากโรคโปรโตซัวซึ่งเป็นโรคคอเอียง โรคโปรโตซัวเนี่ยเป็นโรคเอ่อ คอเอียงที่เวลาถ้า คือถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี เห็นแล้วจะแบบสงสารคือคอเขาจะเอียงตลอดเลยนะคือหักไปอีกด้านหนึ่งเลยอ่ะเขาต้องใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะกับการที่กระต่ายเป็นโรคคอเอียงนะคือโปรโตซัว นอกนั้นโรคอื่นจะไม่ค่อยมีซิฟิลิสมีไหมซิฟิลิสก็มีเกิดจากการ ติดเชื้ออย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีทางตาทางอวัยวะเพศอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ฉีดยาแล้วก็หายได้ นะคะแล้วก็เลือกเรื่องมีไรหูไรอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ ของสัตว์นะคะ แต่กระต่ายที่อ้อมไปอ้อมเลี้ยงในบ้านถามว่ามีไหมค่อนข้างน้อยถ้ามันจะมาก็คือมาจากหญ้าเท่านั้นนอกจากทางอื่นไม่มีเพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวนี้แม่อ้อมไม่ได้ปล่อยไปข้างนอกอย่างสมัยก่อนที่อยู่บนดินก็จะมีค่อนข้างเยอะมีไรอะนะคะต้องหยดหยดหยดลาไรยาไรบ่อยๆแต่เขาอยู่ในบ้านจะไม่ต้องหยด นางผอมลงเยอะค่ะเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้หมูหวานก็สองโลกว่าเหมือนกันตอนนี้หมูหวานก็ลดลงเหลือหกโลโลหกโลเจ็ดเมื่อก่อนคอนี่จะเป็นหนอกอ้วนมากเลยนะแม่อ้อมก็ให้เขากินลดลง คือให้ให้เยอะมากๆมันไม่มันไม่ดีอย่างที่แม่อ้อมบอกค่ะปริมาณการให้อาหารสัตว์มันไม่ได้เหมือนแมวเหมือนไม่ได้เหมือนแมวขนาดพี่ฝนแม่อ้อมให้นิดเดียวอ่ะพี่ฝนยังอ้วนเลยใช่ไหมคะพี่ฝนให้กินสองมื้อแต่ว่าอย่าให้ในปริมาณที่เยอะพี่ฝนก็จะอ้วนเหมือนกันกระต่ายก็ไม่ต่างจากพี่ฝนแต่แมวเนี่ยกินทั้งวันจริงๆค่ะแต่ถ้าถามว่าแมวที่บ้านแม่อ้อมกินเยอะไหม เขากินเฉพาะตอนกลางคืนนะคะกลางวันเขาจะนอนกันเขาไม่กินเลยอ่ะกลางวันคือนอนกันเป็นอะไรก็ไม่รู้กลางคืนก็นอนไหมก็นอนค่ะแต่ก็กินเยอะกินเยอะกว่าตอนกลางวัน ถามว่าตัวใหญ่ไหมเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อ้วนมากมายแต่ว่าเขาก็ตัวใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเดือนหน้าก็น่าจะจะขวบแล้วล่ะค่ะ นางสวยนะคะคุณนายหมูหวานเนี่ย